สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้เรามาสรุปล่างกันนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาสรุปล่างกันนะท่านผู้ชมนะ ก็ เรามาดูเด่นล่าง เดินดีสี่สูตรนะท่านผู้ชมนะงวดนี้ผมเอาเด่นมาแค่สี่สูตรนะครับเป็น สูตรที่เดินดีนะท่านผู้ชม <coughs> งวดที่ผ่านมาก็ <coughs> เดินดียังไม่หลุดนะครับ ถือว่าผ่านทั้งสี่สูตรนะครับผมก็เลยนำสี่สูตรนี้ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมในคลิปนะครับสูตรแรกนะท่านผู้ชมสูตรหนึ่งนะเด่นสาม สี่ ห้า เจ็ดนะอันนี้เป็นสูตรหลักเลยท่านผู้ชม ขาดไม่ได้เลยนะ สูตรนี้ก็มีหลุดท่านผู้ชมแต่ก็เขายังไม่เคยหลุดซ้ำนะเป็นเด่นล่าง ระยะยาวนะท่านผู้ชมสูตรแรกนี้นะ สูตรที่สองนะครับเก้า หนึ่ง สาม หกสูตรที่สาม ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับสูตรที่สี่ เก้า หนึ่ง สามนะท่านผู้ชมนะ ทั้งสี่สูตรนะท่านผู้ชมชมชนที่หนึ่ง สาม เก้านะ หนึ่ง สาม เก้าท่านผู้ชมนะหนึ่งนี่ ชนสามสูตรท่านผู้ชมเนี่ยครับ สามก็ชนสามสูตรนะเก้าก็ชนสามสูตรนะครับ ผมก็มั่นใจว่า เด่นล่างน่าจะมีสักหนึ่งตัวแหละท่านผู้ชมนะหนึ่งถึงสองตัวได้ซ้ำไปนะงวดนี้นะ เด่นของเราสามตัวเนี่ยหนึ่ง สาม เก้าเนี่ยผมว่ามาอย่างน้อยหนึ่งตัวแหละท่านผู้ชม นะผมเชื่ออย่างนั้นท่านผู้ชมตามสูตรนะครับ ก็ หวังว่าเขาจะมาตามชนเด่นของเรานะท่านผู้ชมนะอย่างน้อยๆก็มาสักหนึ่งตัวนะขั้นต่ำนะ ทีนี้เรามาดูเด่นสิบ ล่างนะท่านผู้ชม <coughs> เด่นสิบล่างเนี่ยผมลงสูตรไปให้ท่านผู้ชมแล้วนะ ก็ เด่นสิบล่างสูตรหนึ่งนะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ สองเด่นสิบล่างสูตรสอง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้านะท่านผู้ชมนะเป็นเด่นสิบล่างเจ็ดตัวทั้งสองสูตร ผมก็บอกท่านผู้ชมว่างวดนี้ผมจะจับชนกันนะท่านผู้ชมนะครับ ก็ชนกันที่สองสูตรได้ที่ศูนย์เด่นที่สิบล่างที่ศูนย์ สอง สาม ห้า ศูนย์ สอง สาม ห้าท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูเด่นหน่วยล่างสองสูตรกันนะครับสูตรแรกเด่นสาม ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สอง เด่นหน่วยล่างสูตรสองท่านผู้ชมเด่นสี่ เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้านะครับ สูตรแรกนี้เด่นหกตัวท่านผู้ชมสูตรที่สองเด่นห้าตัวผมก็จับชนนะท่านผู้ชมนะ จับชนสองสูตรก็เหลือเด่นหน่วยล่างอยู่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปดนะครับ ทีนี้เรามาดูท่านผู้ชม ดับสิบล่างพิเศษหกสูตรท่านผู้ชม ดับหนึ่ง สอง สี่นะ หนึ่งนี้ดับสองสูตรสี่ก็ดับสามสูตรเลยท่านผู้ชมหนึ่ง สอง สี่ดับสิบล่างนะครับ ดับหน่วยล่างหกสูตรดับหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ดท่านผู้ชม <coughs> ทีนี้ มาดูดับล่างพิเศษหนึ่งสูตรท่านผู้ชมงวดนี้เนี่ย ผมไม่ได้เอาดับล่างสูตรดับล่างมาให้ชมท่านผู้ชมเนื่องจากว่า สูตรดับล่างที่ผมเคยลงให้ท่านผู้ชมเนี่ยประมาณหกสูตรเนี่ย หลุดเหลืออยู่สูตรเดียวที่ยังไม่หลุดท่านผู้ชมที่เหลือก็หลุด สูตรละหนึ่งงวดมันดูแล้วผมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจนะเพราะว่าสูตรเขาหลุดบ่อยท่านผู้ชม คืออีกงวดหนึ่งสูตรหนึ่งหลุดอีกงวดหนึ่งสูตรหนึ่งหลุดอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ผมก็เลยตัดสินใจงวดนี้ไม่ลงดับล่างให้นะเพราะผมไม่ค่อยมั่นใจทีนี้ ผมก็เลยจะเอาสูตรซึ่งผมไม่ได้ลงสูตรให้ชมเป็นดับล่างระยะยาวแล้วก็ดับล่างที่ผมใช้ประจำนะเป็นดับล่างที่ ไม่ได้เอาสูตรมาลงให้ท่านผู้ชมแต่ผมก็ใช้เทียบกับสูตรอื่นๆทุกงวดเป็นสูตรหลักที่ผมใช้ส่วนตัวท่านผู้ชม งวดนี้ผมเอามาแค่ตัวเดียวเพราะว่ามันชนกัน ประมาณสามสูตรนะท่านผู้ชมสูตรระยะยาวเนี่ยแค่ตัวเดียวเนี่ยท่านผู้ชมผมว่าน่าจะเอาอยู่นะครับ ดับล่าง สามสูตรระยะยาวนะเป็นสูตรที่ไม่ได้เอาสูตรมาลงให้ชมนะท่านผู้ชมนะ ชนตัวเดียวสามสูตรนะที่ท่านผู้ชมก็คือเลขเนี่ยครับดับที่ห้านะสำหรับล่างงวดนี้นะผมเชื่อว่าดับเอาอยู่นะ ชนกับเลขเด่นท่านใดท่านก็ให้เลือกเด่นนะท่านผู้ชมนะอย่าเอาตามผมนะแต่ว่างวดนี้ผมจะเอา สูตรนี้มา เพราะปกติก็ไม่ได้เอาสูตรลงให้อยู่แล้วนะท่านผู้ชมเพราะเป็นสูตรที่ก็ใช้มาหลายปีอยู่นะท่านผู้ชมนะ บางสูตรก็หลุด หนึ่งงวดก็มีบางสูตรก็หลุดสองงวดก็มีแต่เป็นสูตรระยะยาวท่านผู้ชมก็บางสูตรก็เป็นร้อยกว่างวดก็มีแต่ก็มีหลุดนะท่านผู้ชมไม่ได้ถูก ไม่ได้ว่าดับเอาอยู่ทุกงวดนะครับ แต่ว่าเขาเดินยาวท่านผู้ชมหลุดแล้วก็ไม่เคยหลุดซ้ำนะสูตรสูตรสูตรนี้นะท่านผู้ชมนะ ชนกันนี่สามสูตรท่านผู้ชมดับตัวเดียวเลยนะ ก็ ผมก็มั่นใจว่าน่าจะดับเอาอยู่ผมก็เลยเอามาแค่ ตัวเดียวเท่านั้นดับล่างงวดนี้ท่านผู้ชมนะครับ ทีนี้ เราจะมาจับคู่กันนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับจับคู่เนี่ยเรามาตัดกันเลยนะ เอ่อสำหรับ เอาดับล่างมาตัดเลยท่านผู้ชม ดับล่างก็คือห้านะผมเอาห้ามาตัดเลยทั้งสิบทั้งหน่วยที่ที่ตัวชนเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ผมตัดห้าเลยนะท่านผู้ชมนะผมมั่นใจว่าไม่มาท่านผู้ชม นะตามสูตรแล้วก็ตามความมั่นใจส่วนตัวเนี่ย ต้องตัดห้าเลยนะ แล้วต่อไปเนี่ยเรามาดูที่หลักสิบล่างท่านผู้ชมหลักสิบล่างนี้ดับ สิบล่างนี้ดับหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมหนึ่งสองสี่นะดับหนึ่งสองสี่แล้วก็มาดูนะสิบล่างนี่มีหนึ่งสองสี่มีสองตัดสองเลยท่านผู้ชมหนึ่งไม่มีนะ หนึ่งสองสี่จริงๆหนึ่งเนี่ย <coughs> มันชนเด่นที่หนึ่งนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าติดดับเยอะมากเลย แต่ว่าในสูตรเด่นทั้งสาสี่สูตรเนี่ยเขาก็เด่นนะหนึ่งกับเก้านี่แต่ว่าสูตรดับก็ดับ โอ้ดับเยอะมากหนึ่งกับเก้านี่ท่านผู้ชม ก็ ผมก็เลยบอก แนวโน้มน่าจะดับน่าจะสูงนะท่านผู้ชมโดยเฉพาะหนึ่งเนี่ยไม่เด่นเลยท่านผู้ชมเด่นเฉพาะในสูตรที่ ที่ในสี่สูตรนี้เท่านั้นท่านผู้ชมสูตรข้างนอกอีกหลายสูตรนะท่านผู้ชมไม่ติดดับติดดับผมเยอะมากหนึ่งเนี่ยผมก็เลยว่าไม่น่าจะมาท่านผู้ชม ก็ไม่มีหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ก็ชนที่ศูนย์ สอง สาม ห้า ห้าตัดไปแล้วก็สอง สี่ไม่มีเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเหลือเด่นอยู่ เหลือเด่นสิบ ล่างอยู่ ศูนย์กับสามท่านผู้ชมแค่สองตัวนี้เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาดูเนี่ยท่านผู้ชมดับหน่วยนะหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ดนะ หกเนี่ย ดับสองสูตรหลักหน่วยท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูเลยนะครับหนึ่งเนี่ยผมตัดเลยนะท่านผู้ชมนะ หนึ่งนะสองไม่มี สี่ก็ไม่มีท่านผู้ชมหกก็ไม่มี มีเจ็ดท่านผู้ชม เจ็ดนี่ขออนุญาตไม่ตัดท่านผู้ชมเพราะว่าตัวเด่นเขาชนเยอะมากท่านผู้ชมเด่นเจ็ดเยอะมากนะ แต่ดับเขาก็มีแค่ ไม่ใช่แค่สูตรนี้สูตรเดียวดับดับหน่วยนี่ก็มีอีก สี่ห้าสูตรนะท่านผู้ชมที่ที่ดับเจ็ดแต่ว่าดูกับเด่นแล้วนี่เด่นเด่นกว่าเยอะเลยท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นโอ้โทษทีครับมือไปโดนนะ ก็ขออนุญาตไม่ตัดสี่ไม่ตัดเจ็ดนะท่านผู้ชมนะผมเก็บตัวนี้ไว้นะแต่ท่านใดที่คิดว่ามันดับก็ ตัดออกก็ได้นะแต่ผมจะไม่ตัดเจ็ดนะท่านผู้ชมนะหน่วยล่างหกสูตรนี่เขาดับเจ็ดหนึ่งสูตรผมไม่ไม่ขอตัดเจ็ดนะขอเอาเจ็ดไว้นะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็จะเหลือหน่วยล่างอยู่สาม เจ็ดแปดนะท่านผู้ชมครับ ทีนี้เรามาจับคู่นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ ผมจับให้เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็ <coughs> สิบล่างเด่นที่ศูนย์ สามหน่วยล่างเด่นที่สาม เจ็ด แปดนะท่านผู้ชม ก็จับเลยนะครับศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม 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 เจ็ด สาม แปด สาม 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 เจ็ด สาม แปดท่านผู้ชม ได้หกชุดท่านผู้ชมแต่ว่าสามสามนี่ขออนุญาตตัดท่านใดไม่ตัดก็ได้นะท่านใดไม่ตัดก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะตัดนะผมว่าไม่น่าจะมานะเลขเบิ้ลนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออยู่ห้าชุดท่านผู้ชม ผมให้เด่นอยู่ที่สองชุดเท่านั้นท่านผู้ชม ศูนย์สามกับศูนย์เจ็ดเนี่ยนะ ถามว่า อันไหนเด่นที่สุดสองชุดนี้เด่นพอๆกันเลยท่านผู้ชมเนี่ยทั้งสองชุดเนี่ยศูนย์สามกับศูนย์เจ็ดเนี่ยนะผมให้เด่นพอๆกันเลยนะแต่ถ้า ศูนย์สามเนี่ยทั้งสี่ทั้งเด่นเด่นทั้งสี่สูตรเนี่ยเด่นล่างแล้วทั้งสี่สูตรเนี่ยท่านผู้ชม ก็มาครบทั้งสี่สูตรเลยถ้าศูนย์สามนะท่านผู้ชมนะแต่ถ้าศูนย์เจ็ดนี่จะมีสูตรผิดอยู่สองสูตรนะครับ ศูนย์แปดก็เช่นกันนะ สามเจ็ดก็สามเจ็ด สามแปดนะเรามาดูท่านผู้ชมเนี่ย ถ้าสามเจ็ดก็จะมีสูตรหลุดอยู่หนึ่งสูตรถ้าสามแปดนะก็จะมีสูตรหลุดอยู่หนึ่งสูตรท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย ให้เด่นศูนย์สามแล้วก็ศูนย์เจ็ดถึงแม้จะถ้าถ้าตัวนี้มาถ้ามีสูตรหลุดสอง สองสูตรเนี่ยผมก็ ก็ก็ไม่เป็นไรผมก็ยังเชื่อว่ามันยังเด่นมากเลยเลขเจ็ดก็เด่นนะท่านผู้ชมเนี่ย สามก็เด่นท่านผู้ชมศูนย์ก็เด่นนะ อ่าเพราะฉะนั้นผมก็เลยให้เด่นพอๆกันระหว่างศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดกลับด้วยนะท่านผู้ชมนะ ให้กลับด้วยนะครับ ไม่ไม่มีอะไรแน่นอนหวยไทยเนี่ยมันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะนะสมัยนี้นะท่านผู้ชมนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะเออ เดี๋ยวอ่ารอให้ เอ็น สาม นะเขาออกสลากแบบใหม่นะท่านผู้ชมออกมานี่จะสนุกกว่านี้เยอะท่านผู้ชมสูตรจะมีความหมายขึ้นมาทันทีเลยท่านผู้ชมนะ เพราะว่าปัจจุบันนี่ตัวเลขนี่เขาบอกตรงๆนะมัน คนที่คำนวณสูตรหวยเนี่ยทำสูตรหวยนี่มัน ผมว่าใครๆก็น่าจะรู้แหละว่าตัวเลขมันเดินไม่เป็นธรรมชาติท่านผู้ชมอ่าเขาเดินบอกตรงๆไม่ไม่ใช่ทางเดินของเขาอ่ะ เออมันผิด ปกติไปเยอะท่านผู้ชมผมว่าถ้า เอ็น สาม ออกมานะท่านผู้ชมนะประมาณปีหน้านะท่านผู้ชมประมาณเมษาเนี่ยเขาจะทดลองใช้ เอ็น สาม แล้วนะก็คือเลขสามตัวเต็งโต๊ดของรัฐบาลเนี่ย ก็ ประมาณเมษาปีหกแปดแหละท่านผู้ชมเขาจะทดลองใช้นะรู้สึกจะสิบหกเมษาเนี่ยเป็นงวดแรกเลยสนุกท่านผู้ชมสูตรนี่จะเข้ามามีบทบาทมากเลยทีเนี้ย อืม เพราะว่าสลากเนี่ยเขาจะแบ่งตามจำนวนที่เราซื้อใช่ไหมครับซื้อมากก็รางวัลมากซื้อน้อยก็รางวัลน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่ ตัวเลขเขาจะเดินแบบเป็นธรรมชาตินี่ก็เยอะขึ้นท่านผู้ชมสูตรก็จะเข้ามีมามีบทบาทเยอะขึ้นตอนนั้นละสนุกท่านผู้ชม อ่าผมก็จะไปค้นสูตรเก่าๆนี่หลายสูตรเลยแหละท่านผู้ชมนะผมก็จะโฟกัสไปที่ สูตร เดิมๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องไป หาสูตรเก่าๆมาใช้เยอะเลยนะท่านผู้ชมนะทีนี้เรามาต่อท่านผู้ชมเหลืออยู่ห้า ห้าชุดนะท่านผู้ชมศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สามเจ็ด สามแปด เด่นศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด รองสามเจ็ดสามแปดท่านผู้ชมนะ รองสามเจ็ดสามแปดให้กันไว้ที่ศูนย์แปดท่านผู้ชม ผมเพราะผมเชื่อว่างวดนี้ไม่น่าจะมาคู่คู่ท่านผู้ชมผมก็เลยให้กลัวกันไว้นะ ผมเชื่อว่างวดนี้จะมาขี้คู่คู่ขี้แล้วก็ขี้ขี้เท่านั้นคู่คู่นี่มายากท่านผู้ชมนะตามสูตรของผมนะครับ ก็ เด่นห้าชุดตามสูตรเลยท่านผู้ชมนะตัดตามสูตรเลยนะครับ ห้าชุดเนี่ยครับเด่นศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์กลับด้วยนะท่านผู้ชมนะกลับได้อยากให้กลับนะ ทีนี้ท่านผู้ชมมันมีตัวเลขที่ ชอบส่วนตัวนะเอาไหมท่านผู้ชมได้เลือกถ้าท่านใดชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็ใช้แค่ในสี่เหลี่ยมนี้นะ ผมให้เด่นมาให้อีกสองชุดสามเจ็ดสามเก้าท่านผู้ชมสามเจ็ดสามเก้านะสองชุดนี้เป็นชุดที่ผมชอบส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมผมก็จะเล่นหมดเลยท่านผู้ชมตัดแค่สามสามนี่ผมไม่เล่นแค่นั้นเองที่เหลือนี่ผมจะไปซื้อลอตเตอรี่หมดเลยนะ ผมเพิ่มมาให้ใหม่สองชุดสามเจ็ดสามเก้าสองชุดนี้ชอบส่วนตัวนะท่านผู้ชมนะไม่มีใน ในจับคู่สิบหน่วยแต่ว่ามีในเด่นเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยเด่น สามเก้าเนี่ยครับเนี่ยมันมีในเด่นสี่ชุสี่สูตรนี้นะ สามเก้านะส่วนสามเจ็ดนี่ผมก็ อ้าวสามเจ็ดนี่ไงท่านผู้ชมโทษทีสามเจ็ดมีละ ขออภัยท่านผู้ชมเดี๋ยวตัดออกเลยนะสูตรนี้นะไม่นะเพิ่มมาแค่สามเก้านะท่านผู้ชม เพิ่มมาแค่สามเก้านะครับ <coughs> เพิ่มมาชุดเดียวนะท่านผู้ชมนะชอบส่วนตัวนะผมก็ลืมตัวนี้ไปนะ เด่นศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ดรองสาม เจ็ด สาม แปดกันไว้ที่ศูนย์ แปดกับสาม เก้านะสาม เก้านี่ผมชอบส่วนตัวชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าสูตรเขาเดินท่านผู้ชม ถ้าสูตรเดินนะ <coughs> ก็น่าจะอยู่ในนี้แหละท่านผู้ชมนะสังเกตนะครับงวดนี้ทั้งบนทั้งล่างนี่สูตรของผมจะเด่นมากเลยก็คือสามกับเจ็ดท่านผู้ชม สาม เจ็ดนี่เด่นทั้งบนทั้งล่างสูตรผมนะแล้วก็แปดด้วยนะสาม เจ็ด แปดเนี่ยสาม เจ็ด แปดนี่ทั้งบนทั้งล่างของผมนี่เด่นเลยท่านผู้ชมเนี่ยสาม เจ็ด สาม แปดนี่ตัวเดียวกันกับบนเลยนะ คนละสูตรนะท่านผู้ชมตัวเลขมาตรงกันเลยเนี่ย สาม เจ็ด แปดเนี่ยมันเด่นทั้งบนทั้งล่างเลยสูตรของผมงวดนี้ท่านผู้ชมครับนำไปใช้ด้วยความระมัดระวังนะท่านผู้ชมนะ ก็ชอบสูตรไหนก็เลือกสูตรนั้นไปใช้นะท่านผู้ชมนะไม่จำเป็นต้องสรุปเหมือนผมนะนำข้อมูลที่เกิดประโยชน์กับท่านผู้ชมมากที่สุดนะท่านผู้ชมนะ เลือกเอาเป็นไปใช้เฉพาะสูตรนะสูตรดับ ชนกับท่านก็ให้เลือก สูตรดับชนเด่นก็ให้เลือกเด่นนะท่านผู้ชม ถ้าไม่ชอบดับก็อย่านำไปใช้นะท่านผู้ชมชมนะก็ห้าถ้าห้าเด่นสูตรท่านท่านก็ใช้ห้านะแต่สำหรับผมนี่ก็ตามนี้เลยท่านผู้ชมชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะก็ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงรวยๆนะท่านผู้ชมนะอยากจะให้รวยยกช่อง สักครั้งหนึ่งทั้งบนทั้งล่างนะท่านผู้ชมนะ ก็จะได้โชคดีกันยกช่องเลยนะครับช่องโชคดี channel เนี่ยท่านผู้ชมนะ ก็ช่วงหลังๆนี่ก็มีทั้งผิดทั้งถูกเลยท่านผู้ชมสูตรนะเดินดีอยู่นะท่านผู้ชมแต่ว่าบางครั้งก็จับคู่ไม่ถูกนะเพราะเลขดับ ก็หลายงวดท่านผู้ชมก็นำไปใช้นะท่านผู้ชมเอาสูตรที่ท่านพอใจสูตรที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมมากที่สุดไปใช้นะครับ นี่ก็เป็นสรุปล่างงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับท่านผู้ชมครับเจอกันงวดหน้าท่านผู้ชมครับหนึ่งสิงหานะครับสำหรับ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ